สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิดหน่อยครับ แต่พี่เปิดก่อน
เปิดก่อนครับ
เปิดก่อน เปิดก่อน เปิดก่อนพี่ เปิดก่อน อ๋อ ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจนะครับ มีหมายศาลจังหวัดมหาสารคามครับ ใช่บ้านเลขที่สามหกแปดทับสี่บ้านดอนเย็นหมู่สี่ตำบลเทิงใช่ไหมครับ เอ่อชื่อชยานิสากุลาศรีใช่ป่ะครับ ครับเอ่อพอดีมีหมายศาลจังหวัดมหาสารคามหมายค้นนะครับ หมายค้นเกี่ยวกับ การกระทำความผิดนะครับ เพื่อพบและยึดสิ่งของเครื่องคอมพิวเตอร์คอมอุปกรณ์พ่วงที่ใช้บริการเกี่ยวกับการเล่นพนันออนไลน์นะครับซึ่งมีไว้เป็นความผิดและมาในผิดกฎหมายได้ใช้ หรือตั้งใจใช้ในการกระทำความผิดตรวจสอบและเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูภายในบ้านครับ
อยู่ใคร นี่หนูอยู่ใคร
อ๋ออยู่คนเดียวเหรอครับตอนนี้ อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเปิดเปิดให้เจ้า
เปิดเปิดม่านเปิดม่านออกก็ได้อ่ะถ้าไม่ได้ก็ได้
เปิดมากก็ได้พี่
ความสูง ครับแต่งตัวเรียบร้อยมาแล้ว
เดี๋ยวเขาแต่งตัวกันนะ คนตัว
อะไรครับเดี๋ยวน้อง
ก็ไปได้ก็ไป
พูดเลยน้อง
เออตอบตามความจริงเนี่ย
ค่ะก็เวลาพวกพี่ๆเขามาปาร์ตี้อะค่ะ
อ่าเราไม่อะไรพี่ถามว่าอะไร
มันมันก็ตามที่
น้องพูดอะไร
เอาไทยไปเลยที่ได้เขา
อันนี้คืออะไร
ก็บรรยากาศหลอดลมเคใช่ป่ะครับ
เอาพูดไม่น้องพูดเลยน้องพูดเลย
มันก็มีบ้างค่ะแล้วก็
อ่าโอเค
แล้วเรา โดนไหม
ไม่
เอาพี่ถ้าพี่ตรวจเนี่ยพี่จัด
ไม่เป็นไรตรวจได้ถ้าผมไม่เดี๋ยวตรวจ
อันนี้พี่ถามอยากให้น้องเล่าความจริงให้ฟังก่อน เอาจริง
มันก็มีบ้าง
ๆจะมีบ้างเมื่อกี้เอาอยู่ใช่ไหม
อืม
วันนี้
วันนี้
เมื่อคืน
วันนี้เมื่อคืนเมื่อคืน
เมื่อคืนไม่ได้ปาร์ตี้
แล้วทำไมมันยังค้างอยู่เนี่ย
มันตั้งนานแล้วค่ะพี่
ไม่ทำไมน้ำแข็งน้ำแข็งยังน้ำแข็งยังไม่ละลาย
น้ำแข็งยังไม่ละลาย
ไม่เอ้าพี่ลองไปซื้อถังน้ำแบบนี้มาแล้วพี่
ถังมันดีโพด
เต็ม
เออของดี
ถังมันดี
พี่ลองพี่ลองซื้อมาแล้วพี่ใส่เต็มเต็มดู
มันก็อยู่
แล้วพี่ลองดูว่ามันจะอยู่ได้กี่วัน
ไอ้ น้องเดี๋ยวไปเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำก่อนไปจะได้ไม่ติด พี่เขาว่าไม่น่ามี
น่า
เอาจะได้ อันนี้มันเป็นโต๊ะใคร
ตู้ใครเลย ของแฟนเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวต้องชาร์จก่อนผ่านหมดไหม อ่ะเดี๋ยว
ค้นให้ค้นเป็นหน้าๆไปนะไม่ค้นข้ามไปข้ามมา
อืม
เดี๋ยวไปสู่หลอด หลอดมา สะสมหลอด
พี่น้องแย่ง
อุ้ย เก็บไปก่อนเดี๋ยว
ให้
น้อง
เดี๋ยวให้ให้กองที่กระสุน
ลองเอาเอาให้ผมได้นะ
เปิดเปิดเวลาหาที่ดับ
แช่ไว้นานๆก่อน
พวกกำลังไอ้นี่นะ
กล่องเลยวะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อนเราเอา
คืออะไรอ่ะแบตหมดเหรอ
บอกแล้ว
ของใครเอาเราก็พูดมาสิ ปกติเปิดไง
ถ้าเปิดไม่ได้มันต้องยกอ่ะ
อืม
แล้วอีกสองอันของใครอ่ะข้างหลัง
อ่ะเอาใหม่
ไอ้คุณหัวดูนะเคลียร์ให้มันโล่งๆเดี๋ยวผมวางนี่
รอก่อน เปลี่ยนนิ้ว เปลี่ยนไปเรื่อย ไม่รู้ว่าเราลอง
เอ้า ไอ้
มันแค่พร้อมขายดีกว่า
ทุกทีเปิดยังไง
แพ็คขายดีนี่
เคยเปิด
อ้าวแล้วมันเป็นตู้ของใคร
มันไม่ขายแล้ว
มันตู้อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เฮ้ย
อ้าวถ้างั้นพี่งัดนะ
หนูมาหนูก็เจอ
เอาไงอ่ะจะให้พี่ ไป
ไอ้ไอ้มันจะเก็บกี่บาทผู้เด็กก่อน
ถ้าพี่งัดนี่พี่ถือว่าเรายินยอมให้พี่งัด
เออเออไอ้นี่บาท
หนูไม่
ไม่รู้อ่ะเราต้องเปิดให้ได้ อ่านี่มีแพทมันที่
ขายเลย
โอ้ยต้องได้
มาเช่านี่อยู่เมื่อไหร่
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมานี่คือประมาณกี่วัน
หนึ่งอาทิตย์
อะไรนะครับ
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ มีสัญญาเช่าให้ดูไหม
หนูไม่ได้เป็นคนเช่านะ
อ๋อ แล้วใครเช่าให้ครับ
เราไม่ได้คนเช่าแต่เรามาพักอาศัยอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใครเช่าให้ครับ
อ่ะเดี๋ยวน้องน้องบอก ใครเช่าให้
เจ้าของคนรู้จัก
อะไรนะ
จะปกป้องเขาเหรอหรือว่าไง
ปกป้องเขาก็รับไปคนเดียว
อ่ะน้อง
แค่นั้นแหละ
ต้องบอกดิเวลานี้นะ
มันก็มีแค่นี้ใช่ไหมอ่ะมีอีกอย่างนี้
ไอใช่ไหม
ถามว่าใครอ่ะ
เป็นไอ้
มันชื่ออะไรน้อง
อันนี้หนูไม่รู้ค่ะหนูก็ตั้งว่าเปิดว่าใด
เอาแล้วสรุปเราอยู่กับใครกันเนี่ย
เอาน้องก็บอกก่อนเวลาเนี้ย
โอ้โห นั่นอะไรเนี่ย ปาด
เกือบขีดแล้วนี่
ระดับหัวใจ
อืม
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเอ่อถ่ายถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหม อ้าวพี่หนู เราทำอะไรผิดเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์บ้างไหม
ก่อนนะหนูทำค่ะ
ตอนนี้ทำไหมครับ
ตอนนี้หนูไม่ได้ทำค่ะหนูแค่แบบว่าเข้าไปดูให้ ก็ก็ถือ ก็ถือว่าทำก็ได้ค่ะ
อ้าว
ทีนี้
เออ ก็ทำก็คือท
ไม่ต้องตกใจ
อย่างนี้เองไม่เป็นไรคือถือว่าทำไว้นะพี่ก็มาทำใหม่นี่แหละครับนะ
นั่นแหละค่ะ แต่ว่า
แล้ว
หนูไม่ไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นนะคะ
น้องตกใจว่าทำไมมีชื่อน้องทำไมเป็นชื่อแฟนใช่ไหมที่น้องสงสัย
ไม่ใช่ค่ะ
ก็พี่ก็จะมาตามที่ที่น้องสงสัยเหมือนกันว่าว่าเราทำอะไรความผิดเป็นเรื่องการพนันออนไลน์ไหมก็เท่านั้น ทำหรือไม่ทำพี่ก็จะ โอเค
เออ
ำอะไร
เต็มเลย
อะไรอะ
ยาบาเลย
ยาอะไรเอ่ย
เอาน้องน้องครับครับ
ครบเลยมาชี้หน่อยมาชี้หน่อย
เอาไปชี้
สวย
อันนี้ของเรา
อันนี้เคใช่ไหม
มีเครื่องช่างด้วย
อันนี้พี่ถามความจริงก่อน ยังมีอีกไหมยังมีอีกไหม
แล้วขายหรือเปล่านี่
ยังมีอีกไหม
เราขายเลยเนี่ย
ขายเลยเนี่ยไอ้เต็มเลย
เดี๋ยวพี่นุ
น้ำแข็งอ่ะ
อืม
เต็มเลย
พี่นุ
ห้าสิบจีได้
ไม่หนูเปิดไม่ได้
อันนี้ของเราไหม
จีจี
มันต้องเปิดได้ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ต้องยกเลย
เปิดไม่ได้
เนี่ยสแกนอะไรนิ้วมือ
เดี๋ยวเปิด
สแกนเอาเลย
เม่น รถเสียวสงเซน
เปิดน้องใจนะ
ใจเย็นใจเย็น
พี่พี่จะเอากี่นิ้วน่ะ
เอาลองดู
เอา
อันนี้ของเราเนี่ยใช่ไหมนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งอันนี้โป้งใหม่อีกรอบนึง ทีนี้ เอาใหม่ใหม่ใหม่เอาเปิดได้
เหี้ยเลย